สวัสดีครับผมวันนี้กับผมอ้นแม็กกู๊ดคลานะครับผมวันนี้ผมมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับผมที่หลายๆ คนตามหากันอยู่นะครับผมเป็นตัวนี้เลย Toyota Champ นะครับผมตัวนี้เครื่อง 3,000 4x4 4 Wheel นะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับหลายๆ คนตามหากันอยู่เลย เป็นรถปี 2012 นะครับผมรถคันนี้พิเศษยังไงคือ 1 มีอะไหล่แต่งมาให้เต็มคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแม็กแต่งหรือเป็นเคนนี่บอยที่ปิดฝากระโปรงหลังหรือเครื่องเสียงที่ในรถนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยใครที่ตามหารถตัวนี้อยู่ราคาเพียงแค่ 558,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้คุณลูกค้าดูนะครับผมสำหรับภายในและภายนอกรอบๆคันของคันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมอ้นแม็กกูดขาขอตัวลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ